มางอรอ
เจ้
รอเรื่อยเลยบางงอน่ะ
เจ้
เออ
ยาอิหยังอ่ะ ยาอิหยังอ่ะยา ยาฝรั่งอ่ะ
เออ โอ้
เอาเฮ็ดเป็นไหมดิดิ
โอ้
พอมันแต่ตะกี้
โอ้
เนี่ยได้ข้าวเดียวเนอะ
เฮ้ยกล้วยกล้วย
โอ้มาตรฐานดีเว้ย
กล้วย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 มา
โอ้
เออ
โอ้ เอาก้อนเลยดิเนี่ย
เออ มาตรฐานเนอะ
เอาเอาเดี๋ยว
สูบยาดิสิเด่นสูบยาสูบยากันพ่อสิเดี๋ยวบอกไปให้ข้าวเดียวเด้อ เนอะ
ไปไปไปเฝ้าไปเฝ้ามา
มีพันเนี่ยเงินเนี่ย มาพ่อบัง
คุณพ่อ เอาเอามือจะได้กิน
เจ้ามันจุดโทษเนี่ยคนใจสามพันเนี่ย
มือจะได้กินไปเร็วมือจะได้กิน
มันบ่บ่มีนี่บ่มี
เนี่ย
ไปเอาสนามเอาน้ำเอาน้ำเขาสนาม
ได้กินว่ามือน่ะ
ไป ไปก็อ้วนเนี่ย
มือ
มาเสียผ้าไปที่ล่ะ
เอา
ไปที่ไหน
ไปตะวันไปตะวัน
ไป
เอา
ไปซื้อบอกไฟหน่อยเขาบังละเจ็ดร้อย
มือได้กินบ่
นี่
ซื้อบังละเจ็ดร้อย
เอาคนขับรถผมเนี่ยเนี่ย
นั่นแล้ว
ไปที่ไหน
ไปใส่ ไปใส่ไปใส่ก็สนามไก่
ไกลวะ
มหาชนะชัย เอาที่ไปยังเนาะ
ไปไปใส่ก็ว่า
มันไกลทุกทางเลย
ไปใส่ก็
มหาชนะชัย
โอ้
โอ้ยเขาบอกพยางไปบ่หันเนาะ
อาจารย์คุณหมอ
นายพอดีแหลมด้วยว่ะ
มา
จะถือไป
หมอ ไม่ว่าจะบ่ดี
นะ
อ่ะคุณหมอไปว่าเฮา
ยา
ฮะ
ไปบ่คุณหมอ
อ๋อ
บ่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 ไป
เอา
บ่ไปก็บ่แห้งเลยก่อน
สูบดีพ่อพันเดี๋ยวเดี๋ยวพอไปเข้าเดี๋ยวเด้อ
ไป ไปกับเขาเนี่ย
ฮะ
พอเป็นครั้งเดียว
ให้ให้เวลาสหาทีเดียว
ว่ายมันว่ามันอันการ์ตูนเนี่ยล่ะ
เอาวันนั้นก็ว่าไปเขาเดียว
สามบังก็จะโดนเติบตัวเนาะ
เออเอาสิบนาทีสิบนาทีก็ได้นะ
ให้ผมไปซอยบ่เนี่ย
เออ
เออสิบนาทีกันครับ
ฮะ
ไป
ให้ผมไปซอยบ่
ฮะ
ให้ผมไปซอยบ่